สวัสดีครับ สวัสดีสลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ Hammer นะครับ Power ของ Hammer นะครับ สาม ยู นะครับเรื่องยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็ ไส้ในแน่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ Hammer นะครับอ่า Power Hammer S นะครับอ่าขออภัยนะครับ เอ็น บี นะครับเก้าแปดศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็ แรงๆนะครับ สามารถขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับ เสียงกลางได้ข้างละสี่นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยๆนะครับ ประมาณ อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยๆนะครับ มือหนึ่งก็ อ่าตอนนี้ก็ ราคาเกือบนะครับ หมื่นห้าพัน นะครับวันนี้ก็ตัวนี้ก็ให้ราคาย่ำเยาไปนะครับ ลูกค้าก็ใช้งานน้อยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับพันวัตต์นะครับพันวัตต์อยู่อ่าแปดโอห์มนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับแปดโอห์มนะครับสี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับต่อข้างนะครับสี่โอห์มนะครับ อ่าสองโอห์มนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับต่อข้างนะครับ ตัวนี้ก็ สาม ยู ลึกยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับไม่ได้เปิดข้างในให้ดูนะครับ ข้างในก็แน่นๆนะครับหม้อแปลงไทรอยด์นะครับไส้เต็มนะครับตัวนี้นะครับคาปาก็ประมาณแปดตัวนะครับ อืม สวยๆนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพนะครับ สายโหดๆนะครับสิบแปดข้างละสองนะครับขับเสียบ อ่าเสียงกลางได้ข้างละสี่นะครับสบายสบายนะครับอ่ามาดูด้านหลังนะครับ มืดนิดนึงอ่านะครับ ด้านหลังนะครับ อ่าพัดลมระบายความร้อนนะครับสองตัวนะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ สัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้าเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สัญญาณออกก็เนี่ยครับปรับปุ่มปรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณ mono นะครับ สัญญาณ mono stereo นะครับ ตัวนี้สัญญาณเข้านะครับ ว่าสัญญาณเอา gain แรงขนาดไหนนะครับ ก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อันนี้ mono stereo นะครับ อันนี้เราก็จะ cut กลางนะครับ หรือ cut เบสนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไว้นะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะขับเบสเราก็ดันตัวนี้ขึ้นนะครับ จะตัด cross นะครับ เป็นเบสนะครับอ่า ถ้าเราเปิดเบสนะครับ ถ้าเราเป็นปิดแล้วก็เสียงธรรมดานะครับ เสียบกลางดังกลางนะครับ เสียบเบสดังเบสนะครับ อ่า แต่ถ้ากดเบสขึ้นไปนะครับ เสียบกลางก็ดังเบสเหมือนเดิมนะครับอ่า ตัวนี้เดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับนะครับ สัญญาณออกก็ จะเป็นสัญญาณอ่า speakon นะครับ หรือ จะเป็นขั้วก็ได้นะครับ สัญญาณออกก็จะมีบิดนะครับ ตรงกลางนะครับ อ่า ถ้าไม่ใส่ก็ ถ้ากดบิดก็กดตรงกลางนะครับ speakon ตรงกลาง ถ้าเราเสียบ mono stereo แล้วก็ปกติเรานะครับ บนล่างนะครับ ตัวนี้ฟิวนะครับ สายก็ยังสวยๆนะครับ พวกสายพวกหัวก็ยังเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยแกะอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทพอนะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่าตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการนะครับหรือ อ่าสามารถขับกลางได้ข้างละสี่นะครับสิบห้าครับข้างละสี่ สิบสองข้างละสี่นะครับ ถ้าสิบแปดก็ขับเบสนะครับ ว่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วหรือสิบแปดนะครับก็ข้างละสองนะครับขับเบสนะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทท่านไหนต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนะครับ อ่าเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้าที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองก็เข้ามาชมได้นะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้อ่า หรืออยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจที่ร้านนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสภาพสวยๆนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแค่ท่านเดียวนะครับท่านไหนที่ต้องการก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับใครไวใครได้นะครับไม่ว่ากันนะครับอ่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับแท่นก็ สาม ยู หรือยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ครับข้างในแน่นๆนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับผมก็จะขับอ่าสิบแปดข้างละสองนะครับขับสิบแปดข้างละสองนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูว่า อ่าเป็นไงบ้างนะครับเป็นไงบ้างนะครับสิบแปดข้างละสองนะครับอ่า อ่า อ่าลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับขับสิบแปดข้างละสองนะครับตัวนี้นะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ อ่านะครับ รีเลย์ก็ใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวรีเลย์ตัดแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็รีเลย์ก็ตัดช้านิดนึงนะครับไม่มีผลต่อเสียงนะครับ อ่าลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เม็ดหนึ่งนะครับ นี่ครับเม็ดหนึ่งนะครับอ่า นะครับ สิบแปดข้างละสองนะครับกำลังเหลือเยอะนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับขออภัยนะครับ อ่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด สามนะครับเจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้าที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสภาพที่สวยนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขับสิบแปดได้ข้างละสองนะครับเสียงกลางได้ข้างละสี่นะครับสบายสบายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ